สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการซักฟอกมหาดไทยค่ะ รายการที่จะมาซักฟอกนะคะ เรื่องต่างๆของรัฐบาลค่ะ ที่ดูแลประชาชนนะคะ และวันนี้ค่ะมาร่วมพูดคุยกับอาจารย์วิโรจน์อาลีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ เมื่อวานเราคุยกันเรื่องของรถไฟความเร็วสูง
ครับผม
วันนี้ต้องบอกว่าต่อภาค 2 เพราะเมื่อวานนะคะต้องบอกว่ารับสายไม่ทันเลยทีเดียว
ครับ ครับผม
อาจารย์คะต้องเกริ่นกันนิดนึงสำหรับบางคนที่มาเมื่อวานไม่ทัน รถไฟความเร็วสูงเนี่ยพูดรวมๆแล้วกัน ไม่ต้องเจาะเหมือนเมื่อวาน
ครับ
ข้อดีข้อเสียของมันเป็นยังไงบ้างคะโดยรวม
ครับผม ข้อดีของมันโอเยอะนะฮะ
ค่ะ
ข้อดีของมันก็คือว่ามัน ที่เขามองกันอยู่นะครับในโลกของตะวันตกเนี่ยก็คือมันสามารถที่จะกระจายความเจริญได้เร็วกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
รูปแบบของการขนส่งในรูปแบบอื่นๆคือการขนส่งกับความเจริญมันเป็นสิ่งที่
ค่ะ
มันรวมเข้าอยู่ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ในรอบ 15-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราให้ความสำคัญกับการใช้เครื่องบินกับการทำถนนเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าหลายคนเขาก็มีข้อสังเกตว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจากการลงทุนใน2อย่างนั้นเนี่ยโดยเฉพาะในถนนเนี่ยนะครับมันก็มีปัญหาเรื่องความแออัด
ค่ะ
นะครับมีเรื่องปัญหาเรื่องมลพิษเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
การใช้ถนนมันทำให้เกิดการกระจุกตัวของที่พักอาศัย ทำให้เราแทนที่จะอยู่กันแบบระนาบนะครับโดยมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยมันกลายเป็นเรามาอยู่กันในเมืองที่อยู่ขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเห็นในกรุงเทพละ
อืม เดี๋ยวนี้คอนโดขึ้นสูง
คอนโดมิเนียมขึ้นมาอยู่เยอะมากในส่วนที่2นะครับเครื่องบินเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องมลภาวะแล้วก็พอมันมีการคำนวณจริงๆเนี่ยมันไม่ได้นำไปสู่การลดเวลา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ลดเวลาการเดินทางจริงๆอย่างเช่นผมจะไปเชียงใหม่เนี่ยเราบินแค่ชั่วโมงกว่าเท่านั้นเองแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เราเตรียมตัวออกจากบ้านนะครับไปที่สนามบินต้องไปก่อนเวลาไปนั่งรอบินเสร็จไปลงนะครับและกว่าเราจะนั่งรถกลับเข้ามาในเมืองเนี่ยนะฮะ มันใช้เวลารวมๆกันเนี่ยเกือบ 4-5 ชั่วโมง
อืม
รถไฟเนี่ยเราสามารถสมมุติเราไปขึ้นที่บางซื่อนะครับ
ค่ะ
เราก็สามารถใช้เวลา2ชั่วโมงครึ่งถึง กลางเมืองเชียงใหม่ได้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนที่2นะครับในตะวันตกเนี่ยเขามีความพยายามที่จะใช้สิ่งที่เราเรียกว่ารถไฟความเร็วสูงเชื่อมกับรถไฟมวลขนาดเบานะครับตามเขตชายแดน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อใช้เป็นพื้นที่ในการกระจายความเจริญนะครับแล้วก็เชื่อมการค้าเข้ากับชายแดน
หมายถึงรถไฟระบบรางพื้นฐานที่เดิมมีอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์หมายถึงก็ผูกติดเข้าเชื่อมโยงกัน
คือ ใช่ครับ ใช่ครับก็ทำเป็นแบบขนาดเบานะครับเพื่อเน้นการส่งคนแล้วก็ลากสิ่งที่เราเรียกว่าสินค้าซึ่งเป็นสินค้าเฉพาะของท้องถิ่นและสามารถส่งเข้าออกนะครับชายแดนได้อย่างรวดเร็วมากปีแล้วเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปดูงานที่สตราสบูร์กที่ฝรั่งเศสเนี่ย
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นเขาเริ่มที่จะให้ความสำคัญในแง่ของการพัฒนาตรงนี้
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเขาก็พยายามใช้รถไฟในการส่งเสริม คุณภาพชีวิตที่ดีนะครับก็คือไม่อนุญาตให้คนเอารถเข้ามาใช้ในกลางเมืองถ้าเข้ามาคุณก็ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าคุณจอดรถอยู่นอกเมืองนะฮะแล้วก็จอดพอเสียค่าจอดรถปั๊บก็จะได้ตั๋วรถไฟฟรีแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาเดินในเมืองนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันมีผลต่อการค้าเนี่ยมหาศาลเลยก็คือคนใช้เวลาในการเดินเลือกของเนี่ยมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
บริโภคมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในขณะที่รถยนต์ก็ลดลง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะมันก็ทำให้คุณภาพอากาศคุณภาพในเมืองมันเริ่มมีพื้นที่สีเขียวมากขึ้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่ในหลายๆด้านนะครับแต่ข้อเสียหลักๆเนี่ยก็จะเป็นคำถามเรื่องความคุ้มทุนของมัน
อืม ค่ะ
ว่าลงทุนไปแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเก็บเงินทุนกลับเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่หลายคน
ค่ะ ค่ะ เราลองถามคุณผู้ชมไหมวันนี้นะคะในช่วงที่อาจารย์กำลังพูดอยู่คุณผู้ชมทางบ้านคะใครที่มีความคิดเห็นนะคะในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงนะคะท่านใดประชาชนท่านใดอยากให้สร้างหรือไม่สร้างเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรนะคะลองโทรเข้ามาในรายการสดๆตอนนี้นะคะจะได้ร่วมพูดคุยกับเราสองคนนะคะ
ดีครับ ครับผม
ที่หมายเลขค่ะ02นะคะ934 9127-8นะคะ02 934 9127-8ค่ะหรือคุณผู้ชมนะคะสามารถฝาก SMS ไว้ก็ได้ค่ะที่ 4642201 4642201นั่นก็คือภาพรวมนะคะอาจารย์เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยต่อแต่ทราบมาวันนี้อาจารย์สัญญาว่าจะมีตัวอย่างของต่างประเทศ
ได้ครับ ครับผมมา
ในรถไฟความเร็วสูงที่เขาใช้กันอยู่แล้วก็ใช้แล้วได้ผลยังไงบ้าง
ใช่ครับ ครับผม
นะคะวันนี้อาจารย์จะเริ่มที่ประเทศอะไรคะ
ก็คงไปที่ไปดูงานที่สตราสบูร์กแล้วผมเคยที่ฝรั่งเศสนะครับและที่ผมเคยอยู่ที่อังกฤษด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เดี๋ยวจะ มาเล่าอธิบายให้ฟังนะครับว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขามองรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเพื่ออะไร
ไล่เรียงกันดูว่า ค่ะ
นะครับอย่างในอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศที่ลงทุนในเรื่องรางเยอะพอสมควรแต่เขาก็ไม่ได้ลงทุนในรางรถไฟความเร็วสูงแบบ 250 กิโลเมตรบวกกันนะครับแบบที่เราคิดจะทำเนี่ยเขาก็ทำในความเร็วประมาณเกือบ200 ประมาณ160ถึง180นะครับซึ่งของเขาเนี่ยมัน
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นเครื่องมือสำคัญคือตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยอังกฤษเขาเชื่ออยู่เสมอว่าการเดินทางโดยการใช้รถไฟเนี่ยนะครับมันทำให้ความเจริญเนี่ยมันกระจายออกไปแล้วก็แตกแยกย่อยออกไปนะครับซึ่งเขาก็ทำมาเรื่อยๆนะฮะ
อืม ค่ะ
และในช่วงที่มันเกิดการขยายตัวของเมืองเนี่ยเราเห็นเลยคนบางคนเนี่ยนะครับเคยใช้ชีวิตอยู่ในลอนดอนนะครับซึ่งมันแออัดพอสมควร
ค่ะค่าครองชีพก็สูงด้วย
นะฮะ ค่าครองชีพสูงที่ดินก็จะราคาสูง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาก็มีความพยายามที่จะลงทุนในรางเพิ่มขึ้นนะฮะมันก็ทำให้เห็นว่าความเจริญเนี่ยมันเริ่มที่จะกระจายออกไป
ค่ะ ค่ะ
คนเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองที่อยู่รอบๆลอนดอนมากขึ้นนะครับแล้วก็ใช้รถไฟความเร็วสูงหรือรถไฟความเร็วปกติที่เขามีซึ่งก็สูงแล้วนะครับ
ค่ะ
วิ่งเข้ามาทำงานมากขึ้นอันนี้ผลกระทบที่มันเกิดเนี่ยนะครับก็คือ
อืม
คนใช้เวลาในการเดินทางพอๆกับอยู่ในลอนดอนนั่นคือข้อที่1นะครับ
ค่ะ
2เนี่ยการที่จะออกไปอยู่ไปกระจายความเจริญออกไปอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับมันทำให้ที่ดินในพื้นที่รอบๆของเมืองเนี่ยมันดีขึ้นมาด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่ามันมีที่พักอาศัยของคนเพิ่มขึ้นก็คือซื้อที่ดินในราคาถูกและฉันก็เดินทางในการทำงาน
ค่ะ
และรัฐบาลเนี่ยเขาก็สนับสนุนด้วยนะครับว่าถ้าสมมุติเอกชนจ้างคนที่อยู่นอกเหนือเขต
อืม ค่ะ
ของเมืองนั้นที่เขาทำงานเนี่ยเขาจะบริษัทเอกชนและรัฐบาลจะช่วยกันลด นะครับสามารถซื้อตั๋วปีในราคาถูกเนี่ยเพื่อที่จะเดินทางได้
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่3นะครับเขาบอกว่ามันเป็นโอกาสสำคัญเมื่อความเจริญที่ดินอะไรต่างๆมันกระจายออกจากเมืองหลวงออกไปเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้การปกครองท้องถิ่นที่อยู่รอบๆลอนดอนเนี่ยนะครับมีเงินภาษีมากขึ้น
อ๋อ
เงินภาษีที่ว่าเนี่ยมันก็นำเอาถูกนำไปใช้
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะทำให้คุณภาพของโรงเรียนดีขึ้นคุณภาพของโรงพยาบาลดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือแล้วมันก็จะมีธุรกิจอื่นๆซึ่งเคยกระจุกตัวอยู่ในลอนดอนเนี่ยกระจายออกไปอยู่ตามต่างจังหวัดคนก็เข้ามาทำงานแค่เฉพาะวันที่ต้องทำนะครับ
มีสายเข้ามานะคะรับสายก่อนนะคะอาจารย์
ครับผมได้ครับ
คุณสมบูรณ์คะ
ครับ
สวัสดีครับ
คุณสมบูรณ์จังหวัดอะไรคะ
ก็อยากจะออกความเห็นเรื่องไอ้รถไฟนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ก็ตามใจส่วนมากคนทั่วๆไปที่ผมสืบดูก็อยากจะให้ทำครับ
ครับ
ค่ะ
ก็มีแต่ศาลในพระภูมินี่แหละที่ขัดขวางอยู่
คุณสมบูรณ์อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่บึงกาฬครับ
อ๋อบึงกาฬ
บึงกาฬจังหวัดใหม่เลย
ครับผม
ค่ะ
ครับครับ
ไม่ทราบว่าถ้าสมมติว่ารถไฟความเร็วสูงสำเร็จนะครับแล้วก็วิ่งไปถึงหนองคายเนี่ยคิดว่ามีผลกระทบมีข้อดีอะไรให้กับคุณสมบูรณ์ที่อยู่ที่บึงกาฬบ้างไหมครับ
ก็ดีครับเพราะว่าเวลาเราจะ กลับบ้านหรือว่ามาทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดหรือกรุงเทพอย่างเงี้ยจะกลับบ้านเยี่ยมทางบ้านก็จะเร็วขึ้น
ครับ
ค่ะ
ไปกลับวันหนึ่งได้อย่างเงี้ยครับ
โอ้โหแป๊บเดียวเองฮะ
แป๊บ
ถ้ารถไฟความเร็วสูงก็คิดว่าน่าใช้เวลาไม่เกิน
ครับผม
4-5 ชั่วโมง
ครับ
นะครับ
ก็ถึงแล้ว
ครับครับ
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้ที่มีโครงการที่บอกว่าสร้างรถไฟและอยู่ๆตอนนี้ก็อาจจะโดนระงับไปในชั่วขณะเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ไม่ได้ยินเท่าไหร่ครับ
อ๋อไม่ค่อยได้ยินนะคะเมย์ถามว่าเมื่อก่อนนะคะจะมีโครงการสร้างรถไฟความเร็วสูงถูกต้องไหมคะ อ่ะแล้วพอสักพักเนี่ยตอนนี้มีปัญหาต้องระงับต้องหยุดไว้ก่อนเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ครับครับ ก็รู้สึกเสียดายครับเสียดายมากเลย
ที่ เสียดายมากเลย
โครงการดีๆอย่างนี้ไม่น่าจะมาขัดขวางเลยครับ
ค่ะก็อยากให้สร้างต่อใช่ไหม
ครับ
ครับผมครับผม
ค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งความคิดเห็นนะคะ คุณสมบูรณ์นะคะค่ะ
ผมว่าผมว่าไอ้ศาล
ศาลรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญศาลพระภูมินี่ไม่ต้องไปเชื่อฟังเลยครับ
อืมค่ะ
ครับ จริงๆเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของเขาเขาแค่
หลายครั้งเนาะที่ เขาบอกว่า
ครับครับครับ
ตีความว่าตัววิธีระเบียบของงบประมาณที่ออกมาตราพรบเนี่ยมันถูกต้องตามรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
ค่ะ
แค่นั้นเองแต่ว่าเนื่องจากเขามีความพยายามที่จะใส่อคติของตัวเองใส่ลงไปด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้ดู
อืม
ครับครับ
มันไม่ดีนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณสมบูรณ์คะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะก็
ขอบคุณครับ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งสายนะคะที่อยากแสดงความคิดเห็นนะคะสัญญาณอาจจะไม่ชัดนิดนึง
ครับนี่อยู่จังหวัดที่บึงกาฬครับผม
บึงกาฬก็เป็นจังหวัดใหม่
ครับ
นะคะก็ถึงหนองคายที่อาจารย์บอกแล้วก็ต่อไปนิดนึง
ครับ ก็นิดเดียวนะครับ
ก็ถึง ค่ะ ก็ถือว่าจริงๆแล้วต่างจังหวัดนะตั้งแต่เราคุยกันเมื่อวาน
ครับ
ต่างจังหวัดเนี่ยคนอยากให้มีนะคะเพราะว่าเขาใช้การโดยสารรถไฟเนี่ยเยอะ
คนอยากให้มีฮะ ครับเขาก็ใช้รถทัวร์เยอะนะครับรถไฟเราเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะควบคุมเวลาได้นะครับเพราะว่าโครงสร้างที่พื้นฐานที่ลงทุนไว้บนรางระบบรางเราเนี่ยก็ 100 กว่าปี
ค่ะ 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 แต่อาจารย์จำได้ไหมคะว่าถึงแม้จะใช้รถทัวร์เองก็ตามในช่วงเทศกาลสงกรานต์เราจะเห็นว่า
ก็จะไม่พอ
รถทัวร์จะเร็วแต่ว่าไม่พอแถมยังติดขัด
ครับ
แล้วก็ช้าเพราะว่ารถไปกองไปแออัดกันก็มีปัญหาตลอด
ครับ ใช่ครับ ก็เนี่ยฮะมันคือนี่คือวิธีคิดแบบของการใช้ระบบเศรษฐกิจการขนส่งแบบถนนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือคุณจะไม่มีวันสร้างถนนพอกับจำนวนรถยนต์ได้นะครับเท่าที่ผมทราบตัวเลขเนี่ย
อืม ค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยนะครับเราขายรถยนต์กันเนี่ย เกือบพันคันต่อวันนะฮะ
รับสายคุณสานนท์กันก่อนนะเดี๋ยวคุณสานนท์คะ
อ่ะใช่ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จังหวัดอะไรคะ
ประจวบครับ
คุณสานนท์มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะรถไฟความเร็วสูงค่ะ
คืออย่างนี้ครับ ศาลเนี่ย เราต้องยอมรับว่าเขาไม่ใช่อรหันต์ ในสมัยเดิมเนี่ยผู้พิพากษาเนี่ย คือถ้าตัดสินเรื่องใครไปยิงใครไปปล้นใครไปอะไรเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่เห็น แต่ พอมาในชุดเรื่องของการเมืองเนี่ย เขาจะมีความคิดเห็นเขาจะมีได้ฟังจากสิ่งที่เขาเห็นจากสิ่งที่เขาคิด ผมไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเขาเห็นยังไง
ครับ
ค่ะ
กรณีของการตัดสินเรื่อง รถไฟความเร็วสูง ผมว่าเอาเกวียนไปให้
ครับ
แต่ควายไม่ต้องเพราะควายหาได้
ครับ
คงจะใช้ได้เพราะว่า เกวียนเนี่ยมันใช้กับทางลูกหลาน แต่ควายไม่ต้องฮะเพราะควายมันมีควายมันหาได้แถวๆนั้น
ครับ
โอเคครับแค่นี้แหละครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณสานนท์นะคะจากประจวบค่ะอีกหนึ่งสายนะคะคุณอังคณาคะ
ขอบคุณนะฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจากจังหวัดอะไรจ๊ะ
ครับผม
กรุงเทพนี่เองค่ะ
ค่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะในฐานะที่เราเป็นคนกรุงเทพเลย
ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องของ
รถไฟความเร็วสูงค่ะ
รถไฟความเร็วสูงฮะ
รถไฟเนี่ยฮะ
ค่ะ
ต้องการมากๆเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าตอนนี้เริ่มเป็นคนที่มีอายุมากแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถึงจะให้เราไปต่างจังหวัดไกลๆเนี่ย เราจะไปนั่งรถทัวร์เนี่ยมันไม่ไหวใช่ไหมฮะ
อืมครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นคือต้องพยายามต้องผลักดันนะคะก็ต้องการให้ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ย
ค่ะ
นะคะต้องพยายามที่ต้องเรียกร้องอะว่าทางท่านตุลาการเนี่ยอย่ามาขัดขวางเลย
อืม
เพราะว่ามันเป็นความเจริญของประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันเกิดความเจริญเนี่ยอะไรธุรกิจเศรษฐกิจมันก็จะลื่นไหลใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้ามาขัดขวางกันอย่างนี้เนี่ยคนที่ ในระดับของพวกคุณเนี่ยพวกคนชั้นกลางคนชั้นสูงเนี่ยถ้าเศรษฐกิจมันไม่ลื่นไหลพวกคุณก็ลำบากมากกว่าประชาชนคนชั้นล่างอีกตั้งมากมายอ่ะ
จริงฮะ ครับ
ค่ะ
ให้คิดมุมกลับกันหน่อยดีไหม
ครับผม
ค่ะ
ดีกว่าให้ประเทศชาติของเรามันต้องวุ่นวายอย่างเงี้ยทุกวันนี้คือแบบห่วงที่สุดก็คือไม่อยากให้เกิดประชาชนกับประชาชนอยากให้เกิดการปะทะกัน
ค่ะ
ครับ
เพราะมันเป็นคนไทยด้วยกันทั้งนั้นน่ะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
คุณอังคณาคะขออนุญาตนิดนึงค่ะจะถามหน่อยเพราะว่าเป็นสายแรกที่เป็นคนกรุงเทพมหานครที่โทรเข้ามานะคะปกติจะเป็นต่างจังหวัดที่อยากให้มีรถไฟความเร็วสูงในเมื่อคนกรุงเทพบางส่วนเนี่ยมีการคัดค้านก่อนหน้านี้คุณอังคณารู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ รู้สึกเสียใจ เพราะว่าจริงๆแล้วคนกรุงเทพเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นคนที่มีการศึกษามากกว่าคนต่างจังหวัดที่ซ้ำไป
ค่ะ
ครับ
แต่เท่าที่ตัวเองสัมผัสมานะคะ
ค่ะ
คนกรุงเทพเนี่ยเรื่องระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจะแย่กว่าคนต่างจังหวัดนะคะเพราะตัวดิฉันเองเนี่ยมีเพื่อนที่เป็นคนที่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะรู้เรื่องระบอบประชาธิปไตยความมีเสรีภาพกันและเดี๋ยวนี้คนต่างจังหวัดเนี่ยเราจะไปคิดว่าการศึกษาเขาไม่มีนะคะ
ครับ
บางคนการศึกษาเขายังมีมากกว่าคนในกรุงเทพต้องจำนวนมากมายนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอเคฮะโอ้โหขอบคุณ
ค่ะโอ้ขอบคุณมากนะคะคุณอังคณาคะ
มากนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้ มาถึงรากทางความคิดเลยนะครับว่าเหตุผลหนึ่งในการที่เราขับเคลื่อนโครงการอะไรบางอย่างเพื่อผลประโยชน์สาธารณะเนี่ยเพราะมันมีอคติบางอย่างคนชั้นกลางติดอยู่ซึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้ผูกโยงกับความเป็นประชาธิปไตยที่คิดถึง
ค่ะ
ภาพรวมนะครับของสังคมเท่าที่ควรนะฮะ
อาจารย์เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวมาวิเคราะห์ที่คุณอังคณาโทรเข้ามานะคะคุณผู้ชมคะพักกันสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมารับสายกันต่อค่ะใครที่มีข้อคิดเห็นอย่าลืมโทรมานะคะพักสักครู่เดียวค่ะ
อันนี้ ได้ครับ ได้ครับ